สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับผม วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับ วันนี้ก็ว่าสิจับนกขึ้นชานจักโตครับผม ก็เป็นลูกของเจ้าพุดซ้อนครับ อายุก็ประมาณ 2 เดือนหน่อยๆ ตอนนี้ลุงพนธ์ก็กำลังนั่งเฮ็ดกระโจมอยู่พี่น้อง ใบที่แล้วก็ส่งไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้พอดีเอฟซีทางพุ้นครับ ด่านขุนทดโคราช เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากได้ ก็เลยสั่งให้เฮ็ดให้กระโจมใบหนึ่ง ครืน 25 หลักสองชุดครับ มื้ออื่นก็น่าสิแล้ว เฮ็ดได้มื้อละนิดละน้อยแหละครับ ยากหลาน ช่วงวัยเขากำลังใกล้ 2 ปีนี่ เขากำลังเริ่มเล่นเริ่มหยังแล้วครับ เวลาปู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ ปู่หยุด ปู่หยุด ว่าซั่น เพิ่นให้ไปเล่นนำ คันบ่ได้ คันเขาบ่นอนกะ หรือว่าย่าเบิ่งให้ ขนาดย่าเบิ่งให้ก็ยังแล่นมากวนปู่อยู่ คันเขาบ่หลับก็บ่ได้เฮ็ด มื้ออื่นก็น่าสิแล้วครับ กระโจมต่อนกต่อดิน ก็ลูกนกกำลังทยอยออกมาหลายครับผม กรงรวมก็บ่พอใส่แล้วครับ พื้นที่จำกัด นี่ก็ป้อน เดี๋ยวซุมหมู่นี้ก็ต้องเอาไปเข้ากรงรวม เลยต้องจับไปอยู่ในกรงรวมออก มันหลาย ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง กระเซวตัวนี้แหละครับ พอไล่เกือบเต็มแล้ว โอ้ย ตัวนี้ก็นำสิกินแต่เหยื่อกินป้อน ก็เริ่มเฮียกแล้วล่ะครับผม ลูกของเจ้าพุดซ้อน นี่ก็ลูกพุดซ้อนคือกัน สองตัวนี้ คู่เกิดกัน ส่วนสองตัวในน่ะลูกของบัวตอง วางวันที่ 31 กลับบุรีรัมย์พี่น้อง ไป 31 1 2 ไป 2 มื้อ กลับมากะ นกก็ฟัก พวกก็ตามกำหนดมันฟักวันที่ 3 แต่กลับมาวันที่ 2 ตอนแลงปรากฏว่าฟักแล้วสองตัว มันก็คงฟักวันที่ 1 ที่ 2 ครับ 1 2 3 4 5 นี่วันที่ 5 บ่ ได้ 4 มื้อ โอ้ ใหญ่ดีครับ อ้วนตึบเลยพี่น้อง คู่นี้เลี้ยงลูกดีครับ นกเขาแขก อันนี้ก็ มาหอดผมก็จกไข่ออกมาให้เขาฟักแล้วครับ ไข่ของอันนี้ของบัวตอง ไข่ตั้งแต่มื้อก่อนผมไปนะครับไข่วันที่30กลับมาวัน มันก็ใส่สองไข่แล้ว นกเขาแขกนี่ก็ได้ฟักออกมาได้ลูกตัวหนึ่ง กลับมาหอดพี่น้องก็เห็นเจ้าของปึ๊บก็คู่ทักทายครับตัวนี้ นี่ลูกบุญชิง เห็นมีคู่อ่างอยู่ความหนึ่งเสียงใหญ่ครับ อายุ2 เดือนกว่าเสียงส่ำนี้ถ้าเต็มวัยเขานี่จะ6 เดือน7 เดือนนี่ เสียงหนาสิไปใหญ่กว่านี้ครับ ส่วนนี้ก็ลูกพุทธซ้อน อันนี้ก็คู่ใส่คือกัน มีอ่างสามควมครับ2 เดือนกว่าคือกัน จาก5-6 เดือนนี่ก็น่าที่อ่างหลายกว่านี้ นี่ก็จับไข่เขาออกไปแล้วครับ รอเขาไข่ใหม่อีก4-5 มื้อน่าสิไข่ คุณ <laughs> ไข่เลี้ยงไล่อยู่ไข่มือปืนนะครับ นี่ก็ กำลังกกของ พุทธสอนคือกัน ครับมาจับนก ออกผูกขาพี่น้อง เดี๋ยว เอากุญแจเปิดก่อน เพราะว่าหลานน้อยบ่ใส่กุญแจบ่ได้ครับ มาเปิดนี่ออกปึ๊ดเลย ก่อนเกิดกับบุรีรัมย์ก็เปิด <laughs> ผู้นี้บินสวนออกเลยผู้ได้ปีนขึ้นไปเอาทั้งหลังคาพุ่นพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มามามานั่นนั่นนั่นเกือบสวนออกแล้ว ไวขนาด เกือบบินสวนออกมาแต่สวนออกมาก็จับได้อยู่ดอกครับนกมันคุ้น ป้อนป้อนตะหน่อย ลูกพุทธซ้อนตัวนี้ โอ้ขาใหญ่แท้ เต็มไม้เต็มมือเลยครับ2 เดือนเอง ใหญ่คักน้องบินไปละ <laughs> ชิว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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น บ่ทันได้ใส่เหยื่อโอ้ใส่ละบ่ทันได้ใส่น้ำ เรียกแล้วครับ นกเรียกแล้ว หัดเรียก หัดเรียกหัดขันละ 2 เดือนน้อยๆ โอ้ ตัวใหญ่ครับ หางยาวดี โอ้ พุดซ้อนงาม ไปเบิ่ง ขยับลงไป ขยับลงไปเบิ่ง วัดระยะ เออ เอา ส่ำนี้ก็พอละ แยกออกแล้วพี่น้อง ลูกนกมันเกิดมาเรื่อยๆ มันมีกรงรวมใส่ กรงน้อยๆ กับบ้านก็เป็นแนวนี้แหละพี่น้อง มันเป็นทาวน์โฮม พื้นที่มันจำกัดครับ เฮ็ดกรงหลายบ่ได้ รบกวนบ้านข้างเคียง นกกระจอกก็มาหลาย ขี้ใส่บ้านข้างๆ เขาก็เกิดความรำคาญนะครับ เกรงใจเขาเจ้า ผูกเชือกขา <laughs> มันก็บ่ทันคุ้น ผมก็เคยผูก โอ้ อ้าปากเลย เมื่อยบินหั่น ผูกไว้ ผูกไว้ มันบ่มีหม่องไว้ก็ต้องผูกขึ้นชาน ชานว่าง ฮึบ เบิ่ง คุ้นดีอยู่ดอก เขาบ่เคยขึ้นชาน เอ้า ดิ้น เอ้า บ่เคยขึ้นชานกัน เดี๋ยวเอาไปห้อย มันมีนั่นบังอยู่ ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวก็ชิน เดี๋ยวก็ชิน เฮ็ดมือเดียว พี่น้อง ขาตั้งกล้องอันใหญ่บ่ได้เอาลงมาจากรถ บางหันเอฟซีก็โทรมาถามลูกนกครับ โอ้ ใหญ่บ่ทัน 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 ของบัวตองก็ติดจองอยู่ 6-7 คิวนะครับ ลูกพุดซ้อนเนี่ยบ่ทันอยากปล่อยไว้เลย บ่ทันอยากแบ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงพลก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอลุงพลเนี่ย หรือเอฟซีท่านใดต้องการถามเรื่องนกเรื่อง หรือว่าต้องการครืนหรือต้องการเชือกผูกขาก็โทรติดต่อเข้ามาได้ครับผม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยครับ โทรมาสอบกันเบิ่ง สอบถามกันเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม อยู่ดีมีแฮง โชคดีมีเงินใช้สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ